ปล่อยลมยางวะ
ทำท่าเหมือนแบตจะหมดวะ
ทางมันชัน
ไฟหน้าปิดได้ป่ะไม่ได้
ฮะ
ปิดไฟหน้าได้ป่ะไม่ได้
ไฟหน้าอ่อน
ปิดได้ป่ะ ปิดไฟหน้า
ออกได้ไหม
ได้แล้ว
ลายไหนอะไปลายไหน
นี่ ยืนยืนปิดหน้ามาเลยถ้ามันส่งถ้าผ่อนทุกความเลย ได้น้ำมาป่ะน่ะ
ไม่ได้มา
เอาป่ะ
ไม่ไหวหรอก ไม่ไหว
หมดแล้วแหละ มาช่วยมาช่วยดันตูด ปิดฝาได้ที่ยังไม่เอา เซฟไปก่อน
บวกกลับเถอะ ไม่ไหวจริงๆไม่ไหว
เซฟขึ้นดิ
ฮะ
โอ้มาขนาดนี้แล้ว เนี่ยมันหมดเนี่ยขึ้นเลยนี่ก็หมดแล้วตรงนั้นเหลือขาลงขาลงเราสบายแล้ว
รองเท้ามันไม่นี่ดิ พลิกง่าย
ใครจะช่วยประคอง นี่จะได้เปล่าไม่รู้แต่คิดว่าได้แหละมันตั้งลำแล้ว
แล้วทางมันชันอะ ดูขุดดินไว้เลยขุดหลุมไว้หลายหลุมเลย
ตรงนี้มีเน็ตป่ะมีอยู่ดิ มีเน็ตอยู่ตรงนี้ป่ะเห็นยังตึ้งดึงตึ้งดึง มีส่วนนั่งหลุดเพียบภาพหมด
แค่ขึ้นมันยังลำบากเลยดูดอกยางดิ
สัญญาณเตรียมเป๊ะ
อารมณ์เหมือนเหมือนรถไอ้นี่เลย รถ ห้าร้อยเอ็กซ์อะ
โอเค
ของพี่วันนั้นอะ โหย คิดดูแบก ห้าร้อยเอ็กซ์ ขึ้นขึ้นเขา
อ๋อ เอ้แต่นั้นมันขาลงถ้าขาขึ้นวันนั้นก็ยากแต่วันนั้นทางดีกว่านี้ทางนั้นวันนั้นทางเรียบ
เออไม่ไปทางนั้น
ไม่ก็ทางนี้แหละแต่แต่ดินน้ำฝนฝนตกมาไง วันนั้นมันขาลงขาลงมันชิวๆใช่ปะล่ะ
ลงแล้วไปขึ้นอีกทางไหม
ไม่มีทางขึ้นแล้วเนี่ยนะรถเนี่ยขึ้นแค่ตรงเนี้ยหมดแล้ว
ไม่ได้ดิแต่ผ่านตรงนี้ไปขุด ดินมันนิ่ม ทรายดินทรายนั่นเลยนะ นิ่มแปด
เรื่อง เพิ่มเพิ่ม เราไปต่อหรือพอแค่นี้ ลุย
นี่ฉันลงนี่หมดเลยเนี่ย
นี่ทิ้งรถเมื่อกี้
ฮะ
ทิ้งรถดิต้องทิ้งรถ
กลัวไอ้ตรงนี้แหละ